เอเชีย ปีนัง เอเชีย การไปเที่ยวปีนังในครั้งนี้มีแต่ความสุขสนุกสบาย ทุกคนก็สดชื่นรื่นรมกันโดยทั่ว ผมเลยไม่ค่อยมีอะไรจะเล่าให้ฟังมากนักหรอก แต่ก็เห็นของแปลกๆอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือ ในส้วมห้องน้ำ โดยทั่วไปในปีนัง รวมทั้งในโรงแรมด้วย สายชำระเขามีรูปร่างต่างจากบ้านเรา คือตรงปลายสายไม่มีที่กดฉีดน้ำ แต่เป็นสายตรงขึ้นมาจากสายคล้ายปลายท่อสายยาง และมีวาล์วหมุนเพื่อให้น้ำไหล เหมือนนำสายยางมาฉีดรดน้ำต้นไม้ยังไงอย่างนั้น เขาก็มีเหตุผลของเขา ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยดีเลย แต่ผมไม่อาจจะนำมาลงในที่นี้ได้ ใครสนใจอยากทราบรายละเอียดเขียนมาถามเป็นไลน์ส่วนตัวได้นะครับ การขึ้นปีนังฮิลด้วยรถเคเบิลคาร์ก็น่าสนใจดี มีวิวทิวทัศน์สวยงาม มีคนขายของที่ระลึกเป็นนกกระเบื้อง ใส่น้ำแล้วเป่าเลียนเสียงนก หลายคนในกลุ่มซื้อกันมา แทบจะเหมาร้านเขากันหมด แล้วก็เป่ากันให้เสียงดังเอะอะ กันทั่วภูเขาปีนังฮิลเลยล่ะครับ ตามทางนอกจากมีต้นไม้ดอกไม้ที่สวยงามแล้ว ยังมีที่คล้องแม่กุญแจเป็นแถวหลายที่ โดยเขาเชื่อกันว่า ถ้าหญิงชายรักกันจะคิดเป็นคู่ชีวิตกัน เขาจะใช้กุญแจล็อกเอาไว้ได้ แล้วโยนลูกกุญแจทิ้งไป ความรักและคู่ชีวิตก็จะอยู่ด้วยกันชั่วฟ้าดินสลายเลยล่ะครับ ที่จริงความเชื่ออันนี้ก็มาจากชาวตะวันตก ที่เขานำเอากุญแจคล้องราวสะพาน แล้วโยนลูกกุญแจทิ้งน้ำไป ความรักจะได้อยู่จนชั่วนิรันดร เราไปเที่ยวดูหมู่บ้านชาวประมง โรงงานทำช็อกโกแลต ห้างดัง พี่น้องเราเข้าช็อปกันทุกคน ก็อุดหนุนกันยังกับทัวร์ศูนย์เหรียญยังไงอย่างนั้น กลับมาบ้านแม้แต่เงินบาทก็แทบจะไม่เหลือติดกระเป๋าเท่าไหร่นัก เพราะบางร้านเขาก็รับเงินบาทไทยด้วย พอถึงร้านขายดิวตี้ฟรี D U T Y Duty F R E E Free Duty Free ก็เป็นอันว่าต้องร้องเพลงกระเป๋าแบนแฟนทิ้งกันหลายคนทีเดียวล่ะครับ ส่วนผมนั้นเบี้ยน้อยหอยไม่มี จำเป็นต้องสงบสติอารมณ์ ดื่มน้ำขมใบบัวบกต่อไป เห็นเขาพูดกันว่าทริปหน้าจาเมกาถึงไต้หวันนะครับ ผมจะต้องหยุดการเสนอการเขียนเรื่องเล่าของผมไว้ชั่วระยะหนึ่งนะครับ กล่าวคือผมจะต้องเดินทางไปยังประเทศสหปาลีรัฐอเมริกาอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมถึงสิ้นเดือนเลยล่ะครับ ด้วยเป็นการไปอเมริกาเป็นครั้งที่ สิบแปด ของผม ไปไม่นานหรอกครับ ขอสัญญา ตอนนี้ก็อ่านสัพเพเหระของผมไปก่อนนะครับ เพราะต้องเตรียมตัวหลายอย่าง กลับมาคงมีเรื่องเล่าให้ฟังกันอีกบ้างนะครับ สวัสดีครับ